สวัสดีค่ะ มาพบกับก้านพลู Channel TV อีกครั้งนะคะ วันนี้ก้านพลู Channel TV จะพามาชมต้นไม้สวยงามอีกต้นหนึ่งค่ะ นั่นก็คือต้นสาวน้อยประแป้งค่ะ สาวน้อยประแป้ง ไม้ใบลวดลายสวยงาม มีความน่าสนใจกว่าที่คิดค่ะ สาวน้อยประแป้ง เป็นพันไม้ล้มลุกที่อยู่คู่คนไทยแต่ยาวนาน โดยต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้ประดับที่มีลักษณะใบที่มีขนาดใหญ่ มีริ้วลาย จุดประ สีสันสะดุดตา และการเรียงตัวของกาบใบล้วนมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยประแป้ง โดยในบางสายพันธุ์ก็อาจจะมีสีชมพูปะปนอยู่ด้วย ทำให้ปัจจุบัน สาวน้อยประแป้งเป็นไม้ประดับที่หลายคนนิยมปลูกกระถางเพื่อตกแต่งบ้านและสวน จนเรียกได้ว่าเป็นต้นไม้สามัญประจำบ้านเลยทีเดียว แต่แน่นอนว่านอกจากจะมีความสวยงามของต้นไม้ชนิดนี้แล้ว ยังมีหลายอย่างที่เราควรรู้ก่อนการปลูกสาวน้อยประแป้ง ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีสาระอะไรดีๆมาฝากกันบ้างค่ะ สำหรับความเป็นมาของต้นสาวน้อยประแป้ง เดิมทีแล้วไม่ใช่ไม้ล้มลุกที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย แต่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบหมู่เกาะอินดีสตะวันตก และทวีปอเมริกาใต้ ถูกตั้งเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เจ้านาย J.F. Dieffenbach ซึ่งเป็นนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมัน โดยสาวน้อยประแป้งในเมืองไทยนี้นำเข้ามาจากอเมริกาใต้ ผ่านหลายประเทศ เช่น เวเนซุเอลา เอลา บราซิล โคลัมเบีย คอสตาริกา เป็นต้น ซึ่งในอดีตคนไทยปลูกต้นสาวน้อยประแป้งไว้ใช้ ใบแก้เคล็ดบวม รักษาโรคไขข้ออักเสบ และแก้โรคลม แต่ปัจจุบันต้นสาวน้อยประแป้งถูกนำมาปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับความสวยงามตามบ้านเรือนมากกว่า
ความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกสาวน้อยประแป้ง อย่างที่บอกว่าต้นสาวน้อยประแป้งเป็นไม้ล้มลุกที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน คนสมัยก่อนที่ปลูกไม้ชนิดนี้ก็จะมีความเชื่อว่าเป็นไม้ที่คอยให้โชคลาภ ช่วยคุ้มครองป้องกันภัย และช่วยให้ผู้ปลูกมีอายุยืนยาว เหมือนกับต้นไม้ชนิดนี้ที่มีอายุยืนยาวมากๆ จึงถือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่คนเลือกปลูกนั่นเอง สาวน้อยประแป้งควรปลูกในบริเวณใด สาวน้อยประแป้งเป็นไม้ปลูกเลี้ยงดูแลง่าย พื้นที่ที่ปลูกไม่จำเป็นต้องกว้างขวาง สามารถปลูกลงกระถางได้เลย เจริญงอกงามได้ดีในที่ที่มีแสงแดดรำไร หากได้รับแสงแดดเพียงด้านใดด้านหนึ่ง จะทำให้ต้นเอียงไปทางด้านที่มีแสงมากกว่า ชอบสภาพดินฟ้าอากาศที่มีความชื้นสูง แต่บางสายพันธุ์ก็สามารถปรับตัวให้อยู่กับที่ที่มีความชื้นในอากาศปานกลางได้สบายๆ ถ้าหากต้องการปลูกขนาดใหญ่ก็สามารถปลูกลงกระถางใหญ่ๆได้ หรือสามารถปลูกลงดินได้เลย ลักษณะโดยทั่วไปของสาวน้อยประแป้ง สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นต้นสาวน้อยประแป้งมาก่อน แล้วอยากจะรู้ว่าลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นไม้ชนิดนี้เป็นอย่างไร มีลักษณะอย่างไรโดดเด่นบ้าง จะอธิบายไว้ดังต่อไปนี้ ลำต้นมีลักษณะคล้ายกับแก้วกาญจนาหรือต้นเขียวหมื่นปี ลำต้นทรงกลม ตั้งตรงและอวบน้ำ ผิวลำต้นมีสีเขียวสดและมีข้อเป็นถี่ๆ ที่เป็นวงสีขาวอันเกิดจากรอยแผลของใบ ปลายลำต้นแตกยอดอ่อนออกของใบทีละใบ แต่ทั้งนี้ต้นสาวน้อยประแป้งสามารถแตกหน่อได้เป็นลำต้นใหม่ที่โคนต้นได้
ลักษณะของใบ ต้นนี้จัดอยู่ในกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ใบแตกออกเป็นใบเดี่ยว บริเวณปลายยอดของลำต้นแต่ละใบเรียงสลับกันเป็นวง ตามความสูงของลำต้น ใบมีรูปไข่แกมขอบขนาน กว้างประมาณ 15-25 เซนติเมตร ยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร โคนใบสอบแคบ ปลายใบแหลม แผ่นใบและขอบใบเรียบ แผ่นใบมีสีพื้นเป็นสีเขียว และเส้นกลางใบสีเขียวอ่อนขนาดใหญ่ พร้อมมีลายประสีขาวกระจายออกจากกลางใบ ในแนวเฉียงบริเวณของเส้นใบย่อย ลักษณะของดอก สาวน้อยประแป้งจะออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอดคล้ายดอกหน้าวัว ตัวช่อดอกมีกาบหุ้มสีเขียวล้อมรอบ ด้านในกาบหุ้มบรรจุด้วยดอกขนาดเล็กสีขาวที่เรียงซ้อนกันแน่นจำนวนมาก เมื่อดอกบาน กาบหุ้มจะกางออก จนมองเห็นช่อดอกที่เป็นรูปทรงกระบอกยาว ลักษณะของผล ผลเจริญมาจากดอก มีลักษณะเป็นเครือ คล้ายเครือกล้วย แต่ไม่เป็นหวี แต่จะเป็นผลแต่ละผลเรียงซ้อนกันแน่น ผลดิบมีสีเขียว ผลสุกมีสีแดง ด้านในเป็นเมล็ด รูปทรงกลมถึงขั้นรูปไข่ การปลูกและดูแลต้นสาวน้อยประแป้ง
แสงสำหรับการปลูกสาวน้อยประแป้งสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือแสงแดด เพราะต้นไม้ล้มลุกชนิดนี้แม้จะปลูกดูแลง่าย สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงแดดรำไร แต่ก็ต้องปลูกให้ในที่ที่มีแสงแดดส่องได้ทั่วถึง เพราะหากได้รับแสงแดดเพียงด้านเดียว ต้นจะเอียงไปหาแสงมากกว่า และข้อแนะนำไม่ควรปลูกในที่ที่แสงแดดตรงนานเกินไป จะทำให้ใบไหม้ได้ ต่อไปน้ำ ต้นไม้ที่ชอบน้ำระดับกลางๆแบบพอดีชุ่มชื่น รดน้ำอย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้ง เพื่อรักษาความชื้นให้กับหน้าดิน ยิ่งปลูกต้นใหญ่มากก็ต้องคอยสังเกตไม่ให้ต้นขาดน้ำ ไม่เช่นนั้นใบจะเหลืองและเฉาตายได้ ต่อไปดิน ดินสำหรับการปลูกต้นสาวน้อยประแป้งควรเป็นดินที่มีส่วนผสมของวัตถุอินทรีย์ มีการระบายน้ำได้ดี ต่อไปปุ๋ย ความพิเศษของต้นสาวน้อยประแป้งคือสามารถใช้ปุ๋ยได้หลากหลายชนิด แต่ต้องให้ในปริมาณที่เหมาะสม โดยทั่วไปสามารถใช้ได้ทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ใส่เดือนละ1ครั้งก็ได้ หรือถ้าใช้ปุ๋ยเคมี ก็จะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตร 10 10 10 สูตร 15 15 15 ในปริมาณน้อยๆ
การขยายพันธุ์สาวน้อยประแป้งนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ต้นสาวน้อยประแป้งนั้นก็จะมีอยู่หลายวิธี ทั้งปลูกจากเมล็ด การแยกหน่อ แต่ที่นิยมอย่างมากก็คือการปลูกสาวน้อยประแป้งด้วยการปักชำ ซึ่งจะนำมาปลูกในกระถางมากกว่า เพราะการใช้งานคือเพื่อไว้ตกแต่งอาคารบ้านเรือนโดยเฉพาะ โดยการขยายพันธุ์จะมีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการปักชำค่ะ ตัดยอดให้มีความยาวพอสมควรไม่สั้นหรือยาวเกินไป และตัดให้รอยต่อชิดกับต้นมากที่สุด จากนั้นก็ทาปูนแดงที่รอยตัดทั้งสอง ลอกใบของยอดชำให้ใช้ขุยมะพร้าวผสมขี้เถ้าแกลบ หรือขุยมะพร้าวผสมกับทรายหยาบ วางในที่ร่ม รดน้ำและให้ความชื้นสม่ำเสมอ ประมาณ 4-3 สัปดาห์ก็จะเริ่มมีรากขึ้นนะคะ จากนั้นก็สามารถย้ายปลูกลงดินได้ต่อไปค่ะ วิธีการแยกหน่อ เป็นอีกวิธียอดนิยมและง่ายมากนะคะ ในการขยายพันธุ์สาวน้อยประแป้ง ที่ง่ายและได้ผลเร็ว แต่จะใช้ได้กับต้นที่มีหน่อเท่านั้น โดยวิธีการตัดก็คือจะมีหน่อใหม่ 2-3 ใบ และที่โคนหน่อจะมีราก และทารอยตัดด้วยปูนแดง รอให้แห้ง จากนั้นก็สามารถนำไปปลูกในกระถางได้ต่อทันที
การตอนยอด วิธีนี้มักใช้กับต้นสาวน้อยประแป้งที่มีความสูงชะลูด และมีขนาดของลำต้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เช่นเดียวกับการปักชำยอดก็จะคือการลอกใบข้างล่างออก ให้เหลือยอดพอสวย โดยให้ใช้มีดคมสะอาดกรีดเป็นรอยตามความยาวของต้นเล็กประมาณ 0.5 เซนติเมตร บริเวณต้นที่ตอนจะ 4-6 รอยหุ้มด้วยพลาสติก มัดให้แน่น ประมาณ 3-4 สัปดาห์รากจะเริ่มงอกค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณของสาวน้อยประแป้งนะคะ ข้อ 1 สาวน้อยประแป้งนิยมปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับเป็นหลัก เนื่องจากแผ่นใบมีขนาดใหญ่ พื้นสีเขียวมีลายประสีขาวทั่ว ดูแปลกตาสวยงาม ลายสีขาวนี้ถือเป็นที่มาของชื่อสาวน้อยประแป้งค่ะ 2. สาวน้อยประแป้งนอกจากจะปลูกเพื่อใช้ประดับแล้ว ยังมีความเชื่อในทางมงคลว่าเป็นไม้มงคลให้โชคให้ลาภอีกด้วยค่ะ 3. น้ำยางจากลำต้นใบและดอกใช้เป็นยาพิษเบื่อสัตว์ได้ แต่ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะหากคนกินเข้าไปอาจอันตรายถึงเสียชีวิตได้เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ ที่นำมาฝากในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ก้านพลู Channel TV ด้วยนะคะ จะได้นำคลิปสาระดีๆต่างๆมาฝากเรื่อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ